สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณสัปดาห์นี้นะคะ teacher ก็จะมาทบทวนเรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ สัปดาห์นี้เป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วสำหรับหน่วยการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิป teacher จะมีใบงานมาให้เก็บคะแนน 10 คะแนนนะคะ เรามาทบทวนกันค่ะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เราจะยึดบัตรคำสั่ง รหัสคำสั่ง หรือว่าชุดคำสั่งที่ teacher ชอบพูดบ่อยๆ นั่นเอง มันก็คือลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงไปทางซ้ายไปทางขวาเป็นต้นนะคะ ดูแผนที่ค่ะ teacher จะให้เด็กๆพาพี่ช้างไปป่า อันนี้ก็คือช้างใช่ไหม แล้วก็ไปป่าตรงนี้ โดยใช้ชุดคำสั่งตรงนี้นั่นเอง เรามาดูกัน กำหนดสัญลักษณ์ค่ะ ให้ไปทางซ้ายขึ้นด้านบน แล้วก็วงกลมสีดำก็คือสิ้นสุดโปรแกรมหรือสิ้นสุดคำสั่งหรือสิ้นสุดขั้นตอนแล้ว เรามาดูกันค่ะ คำสั่งที่ได้ก็คือไปทางซ้าย 3 ช่องขึ้นบน 3 ช่อง แล้วก็วงกลมสีดำนั่นก็คือสิ้นสุดก็คือช้างได้เข้าป่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอสรุปแบบเร็วๆเลยนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะเป็นคำสั่งการเขียนโค้ดเลย ก็จะเป็นลูกศรต่างๆ ทีนี้ขอย้ำตัวนี้ค่ะ ขอย้ำตัวนี้เลย จำได้ไหมเอ่ย การวนซ้ำ เลขตรงนี้ให้ใส่ตัวเลข ไม่ใช่เลขสิ เครื่องหมายคำถามตรงนี้ให้ใส่ตัวเลขของจำนวนการวนซ้ำในแต่ละครั้ง เด็กจำได้ไหมคะ มาดูสถานการณ์ ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงนี้ให้ย้อนกลับไปดูคลิปของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ การวนซ้ำตัวอย่างก็คือมีเด็กผู้ชาย1คน ให้เดินไปข้างหน้า3ก้าว เดินไปข้างหน้า3ก้าวคือเดินไปเดินก้าวที่1แล้วเนี่ย เดินก้าวที่1 เสร็จแล้วเดินก้าวที่2 และเดินก้าวที่3 เป็นการเดินแบบลักษณะการเดินซ้ำกัน3ครั้ง ก็คือเดิน3ก้าวนั่นเอง ฉะนั้นขอย้อนกลับนะคะ ฉะนั้นเลขตรงนี้จะเป็นเลขอะไรลูก ถ้า teacher ให้โจทย์มาว่าให้เด็กผู้ชาย1คนเดินวนซ้ำ3ก้าว เลขตรงนี้ต้องเป็นเลข3นั่นเอง มาต่อกันแบบรวดเร็ว เรามาดูกันค่ะ teacher ให้แบบฝึกหัดเด็กๆเป็นการแบบทำเล่นๆนะ ทำไปพร้อมๆกันนะเด็กๆให้เด็กๆจับคู่ค่ะ มี A B C D ให้จับคู่ว่าการวนซ้ำคู่กับตรงไหน ให้เอาตัวอักษรภาษาอังกฤษมาใส่ตรงนี้เลย เป็นตรงเครื่องหมายคำถาม มาดูกันค่ะ มาดู A ก่อน A เมื่อเรียกใช้งาน ให้ไปด้านซ้าย กี่ครั้งลูก ซ้ำกันกี่ครั้งคะ ซ้ำกัน 2 ครั้ง มีไหมเอ่ยไปทางซ้าย 2 นี่ไงเลข 2 และก็เครื่องหมายไปทางซ้าย เขียนตัว A ลงไปเลย มาดู B เก็บน้ำหวานกี่ครั้งลูก กี่ครั้ง 2 ครั้ง ซ้ำกันไหมคะ ซ้ำกันเรามาดูซิเก็บน้ำหวาน นี่ เก็บน้ำหวานจำนวนกี่ครั้ง 2 ครั้ง แล้วก็มีรูปน้ำหวาน ตรงนี้ใส่ตัว B ไปเลย ตรงนี้ค่ะ เป็นรูปรวงผึ้ง คือการผลิตน้ำผึ้งนั่นเอง จำได้ไหม กี่ครั้งคะ ซ้ำกันกี่ครั้ง ซ้ำกัน 3 ครั้ง เห็นเลข 3 แล้วก็รูปรวงผึ้งไหมเด็กๆ 3 และรวงผึ้ง ตรงนี้ใส่ C เข้าไป สุดท้าย D ไปทางขวากี่ครั้งคะ ซ้ำกันกี่ครั้ง ซ้ำกัน 3 ครั้ง ตรงนี้ 3 ครั้งและก็ไปทางขวา เป็นตัว D แค่นี้เองไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะ มีเฉลยมาให้ เด็กๆคะ เดี๋ยว teacher จะเก็บคะแนนนะ เก็บคะแนนท้ายบทนะคะ เก็บคะแนน 10 คะแนน โดยให้ทำใบงาน โดยให้ทำใบงานนะคะเด็กๆ เดี๋ยวใบงาน teacher จะแนบลงไปในไลน์นะคะ จะเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ใครสะดวกปริ้นก็ให้ปริ้นนะ หรือใครสะดวกใส่สมุดก็ได้นะคะ ใส่สมุดวิชาวิทยาการคำนวณของเราเลย เสร็จแล้วถ่ายรูป แล้วก็อัพลงไลน์นะคะ ส่งเดี๋ยว teacher เข้าไปตรวจนะคะ เป็นใบงานง่ายๆ หนึ่งใบงานเท่านั้นเอง เก็บ 10 คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ต่อมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ